ทุกแนวล่า5 ธันวามาบรรจบครบอีกครา ลาวประชาต่างแส่สองสดุดี มงคลพรแห่งใด ในทั่วหน้า ลูกวอนไหว้ต่อเทวาเป็นสักขี ดลบันดาลแด่องค์พระภูมิ ทรงปรีเปรมเกษมศรี เกษมสำราญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าตัวแทนนักศึกษาปวส.2 โรงเรียนเทคนิคพณิชยการจำนง
วันวาน ขัน ขับบทเพลงสนาน สู่ท่าน มหามงคล จงเกิด แด่ทุก ผู้นา นครเทพเทพเตสร้างสถิตมัน นิรันดร